ม่านเมืองมาจากไหนคะ
ค่ะก็ร้านเราเดิมทีเนี่ยเปิดขายผ้าม่านพื้นเมือง
เนี่ย
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนนะคะ
เป็นม่านเมือง
ใช
ก็เลยกลายเป็นม่า
แต่
่
นเมืองแล้วเขาเปลี่ยนเลิกขายผ้าม่านแล้วเปิดร้านอาหารมา
ค่ะ พอ
22 ปี
ดีร้าน เราเนี่ยเป็นร้านเพิงๆริมถนนรามคำแหง
ค่ะ
ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยก็เห็นแล้วก็จะรู้สึกได้บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวเมืองเหนือ
อืม
เลยบอกว่าอยากทานกับข้าวเมืองทางเราเนี่ยก็เลยทำกับข้าวเมืองที่เราทำทานกันเองอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นหม้อๆวางขายก็เลยไปไปมาๆเลยทำกับข้าวขายไปเลย
โอ
โอ้
ก็เล้ยเปลี่ยนมาเลย
เป็นที่มา
อ่ะวันนี้นะคะเมนูก็หลากหลายมากเหนือเหนือเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่านใจเย็นอันนั้นอะไรที่อ่านกำลังชิม
ค่ะ ผักเชียงดาค่ะ
ผักเชียงดา
ค่ะเป็นผักเป็นราชินีผักพื้นบ้านของล้านนาเลยเป็นสมุนไพรนะคะทานแล้ว
เลยลองดู
ช่วยลด น้ำตาลในเลือดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นผักที่ปลูกง่ายๆขึ้นริมรั้ว
อืม
นะคะแล้วก็ทานได้ทั้งปีนอกจากเอาไปผัดคั่วใส่ไข่แล้วเนี่ยยังเอาไปแกงได้อีกแกง
ค่ะ
แกงผักเชียงดา
กับปลาแห้ง ค่ะ
แต่เดินเข้าไปในร้านเมนูที่แบบอ่ะให้เลือกหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งคืออะไร
ค่ะเมนูนี้เลยค่ะลาบหมูคั่วค่ะ
อืม
เป็นลาบเหนือนะคะที่อาจจะมีความแตกต่างจากลาบอีสานอะไรอย่าง
อืม
ต่างยังไงครับ
นี้ ค่ะรสลาบอีสานจะจัดจ้านรสชัดเจนเปรี้ยวใช่ไหมคะของทางเหนือเราเนี่ยจะใช้วัตถุดิบจากเหมือนอาหารป่าอาหารดอยอาหารเหนือจะมีความลุ่มลึกพอทานเข้าไปเนี่ยเราจะไม่ได้รสชาติของความเปรี้ยวอะไรออกมาแต่เราจะได้รสชาติของเครื่องเทศส่วนจานถัดไปนะคะ
ของโปรด อันนี้ของโปรดบุ๋ม
เป็นพระเอกเหมือนกันนะคะของร้านก็คือเห็ดถอบค่ะทางเหนือเรียกเห็ดถอบ
เห็ดถอบ
อืม
คนภาคกลางจะรู้จักกันในนามของเห็ดเผาะ
อื
เห็ดเผาะ
ม
ไอ้พวกนี้มันเป็นฤดูกาลหรือเปล่าว่าเห็ดเผาะ
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆอ่ะเป็นอาหารตามฤดูกาลแต่ของเราเนี่ยมีขายตลอดทั้งปีเราจะมีแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพด้วยนะคะเห็ดก็จะอ่อนนุ่ม
อืม ค่ะ
โอ
เก็บไว้ขาย้ได้ทั้งปีเห็ดสี
คืออันนี้เหรอฮะ
ใช่
ดำๆเนี่ยค่ะทานเข้าไปแล้วจะเพาะ
แกงคั่วเห็ดเผาะเท่าไหร่คะเนี่ยจานเนี้ย
คั่วเห็ดถอบจานนี้ราคา160 บาทค่ะอันนี้อีกพระเอกหนึ่งนะคะไก่นึ่ง จะใช้ไก่บ้านไก่เมืองนะคะเรามานึ่งกับเครื่องเทศนะคะก็จะมีรสชาติกลมกล่อมน้ำคลุกคลิกค่ะ
ค่ะ
อืม
เรา
ค่ะพอเข้าฤดูหนาว
อืม
ครับ
นะคะเราก็จะทานแกงกระด้างค่ะ
อันนั้นคือแกงกระด้างเห
แกง แกง
แกง
รอ
นะ
กระด้าง
ที่เป็นก้อนๆเนี่ยนะฮะ
แกงกระด้าง
ใช่ค่ะ
ต่างกันยังไงคะสองสี
แกงกระด้างเนี่ยจะมี2แบบทางเชียงรายเนี่ยจะชอบอาหารรสจัดก็เลยจะใส่พริกลงไปในแกง
อืม ค่ะ
อันสีอ่อนนี่เผ็ดใช่ไหม
ที่ร้านก็ สีอ่อนเนี่ยเป็นพริกไทยอย่างเดียวไม่ได้ใส่พริก
อ๋อ
จะเป็นสูตรเชียงใหม่แล้วมีไขมันให้เรื่องช่วยเรื่องความอบอุ่นใน
ใช่
โอ
ร่างกายด้วยในอากาศฤ
อืม
้มีน้ำมันด้วย
ดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะมา
อ่ะจานนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นแกงผักหวาน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงชามนี้เนี่ยวันนี้เราใส่ตัวปลาแห้งมาด้วยนะคะจะราคา170 บาท
อร่อย
นี่
ไข่มดแดงเราเป็นไข่มดแดงที่คัดคุณภาพนะคะไข่มดแดงสวยมากค่ะเต่งๆเลย
อร่อย อืมมาจานนี้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเข้าฤดูร้อนนะคะ
วิอะไรอ่ะ อืม
ส้มโอก็ออกดีริมรั้วใช่ไหมคะปลูกส้มโออยู่หลังบ้านคนเหนือนะคะก็จะเอาส้มโอเนี่ยแหละค่ะมาตำยำกับน้ำปูน้ำปูก็ได้นำมาจากปูนานะคะมาตำ
ค่ะ
มาตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้ของโปรดบุ๋ม
อันนี้เป็นจะว่าเป็นอาหารหายากก็ได้นะคะเพราะว่าต้องใช้ปูนากว่าหลายสิบกิโลนะคะเราจะใช้มันปูแกะ
อ่า
คือ
มาแล้วมาย่าง
โอเจียว
เขาเรียกว่าอะไรฮะอันนี้
อ่องปู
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 คือไม่ใช่ว่าจะทำกันอย่างนี้ง่ายๆนะหนึ่งกระดองเนี่ยต้องใช้ปูเป็นสิบสิบตัว
ใช่ค่ะเพราะบางตัวเนี่ยบางฤดูกาลเนี่ยไม่มีเลย
แปลว่าข้างในกระดองปูคือมันปู
มันปูค่ะ
แล้วนี่คือปูอะไรฮะกระดองเท่านี้
ปูนา
ปูนาค่ะ
อ๋อร้านอยู่ที่ไหนอีกทีได้ไหม
ค่ะ
อีกแล้ว
อยู่ที่หมู่บ้านสัมมากรนะคะ ถนนรามคำแหงซอย112ค่ะ
ทุกวันเลยเนาะ
ยังไงถ้าเกิดใคร
เปิดบริการทุกวันค่ะแล้วก็
จะไปที่โทรศัพท์หาที่ไหนคะ
ค่ะโทรไปที่ร้านอาหารม่านเมืองนะคะเบอร์ 02-729-6275 ค่ะ
คำว่าใต้แท้ๆก็คือ
ไม่ได้เน้นหวานนะ
วัตถุดิบเอามาจากภาคใต้จริงๆ
ใช่เราจะนำของทุกอย่างที่แบบรวมของใต้มาอย่างเช่น
ใบเหลียง
ใบเหลียงต้องมาจากระนองหรือชุมพรเท่านั้นฉะนั้นเราคัดแบบออร์แกนิกจริงๆชาวบ้านปลูกจริงๆแล้วก็เรามีเจ้าประจำที่เขาปลูกให้เรา นะคะ
หรือแม้แต่ Highlight อย่างเช่นตรงนู้นคือ
อันนี้กะปิเนี่ยซูมได้เลยว่าเป็นตัวกุ้งแบบเน้นๆสีจะไม่ดำเลยสีจะแบบสีน้ำ
สีสวยมากอ๋อนั่นกะปิเหรอเนอะอ๋อเป็นกะปิที่สี
จริงพี่มีแต่กุ้ง
กุ้ง
งดงามมากค่ะ
แพงแค่ไหนก็สู้แล้วตำน้ำพริกกะปิมาเนี่ยจะไม่ดำเลยใช่ลองชิมดูค่ะ
นี่คือน้ำพริกกะปิ
อันนี้เป็นแค่เมนูส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเราเอามาหมดไม่ได้จริงแต่มาดูฮะ
ค่ะ
Highlight อันนี้คือ
ปลาราดพริกขิงค่ะ
ปลาราดพริกขิงนี่เป็นของแบบมันเป็นสูตรใต้เหรอ
ค่ะ อันนี้ไม่ใต้เท่าไหร่เป็นของครอบครัวก็เลยมาเสริมเพิ่มเติมเพราะว่าปลาสามรสที่อื่นก็จะแบบมันจะหวานหวานน้ำตาลเยอะของเราจะสามรสขิงก็คือใช้ขิงซอยอ่อน ไปหั่น ฝอยๆอะค่ะแล้วก็มาผัดแล้วก็ราด
ครับ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
ขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะชิม
ว่า
โอเค
ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงพี่อ่านไปอันต่อไปเลยก็ได้ค่ะ
ชิมไปถ้างั้นในระหว่างนี้อ่านมานี่อันนี้คือ
ขนมจีนปูใช้ปู
โอ้นี่
อร่อยมาก
ไซส์ใหญ่มาก
แล้วก็ที่หนูประทับใจเลยนะก็คือขนมจีนเนี่ยน้ำยา
ปลาทูขาไก่
ไหนจานช้อนน่ะ
ปลาทูขาไก่เหรอคะ
ที่อื่นจะใช้ปลาอย่างอื่นใช่ไหมคะแต่ของ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เราเนี่ยเราจะใช้ปลาทูซึ่งจะไม่เหม็นคาวเลยปลาทูไปนึ่งก่อนแล้วก็มาต้ม
คือความดีของเขาก็คือมันจะไม่เหม็นคาวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่เหม็นคาว
ต่อไปเลยค่ะอันนี้คือ
แกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้
อือหือ
ใส่อ้อดิบหรือว่าคูนเขาจะเรียกบางภูมิภาคก็ มีโชนมีคูนหรืออ้อดิบเหมือนกันเขาจะเรียกอันนี้อ้อดิบแกงเหลืองแกงเหลือง
บอลเหรอคะ อ๋อดิบ ต่อไปค่ะ
แกงไตปลาเราใช้กุ้งแชบวยสับเยอะมากจะใช้แชบวย
ต่อไปเลยค่ะ พี่อ่านกำลังจะสิ้นใจใช่ไหม
ไก่ต้มขมิ้น
ไม่ พี่ไม่ได้แพ้เผ็ดแต่มันแค่มันร้อนมากแล้วก็แบบ
ไก่ต้มขมิ้นตรงนั้นคือไก่ต้มขมิ้นแล้วก็ใบเหลียงกินอันนี้เดี๋ยวดับเผ็ดได้พี่อัน
โอ๊ยมันร้อน
อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ
แล้วก็ต่อไปค่ะสตอ
กะปิสตอกุ้ง
แล้วก็
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็นมีสตอมีชะอม
แล้วก็กระเทียมโทนดอง
กระเทียมโทนแล้วก็อันนี้
หมึกคั่วเคย
อร่อยมาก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 เลยอ่ะ
อะไรหรอ
อร่อยไหมคะผัดสาม
อันไหน
ทุกอย่างเลยอ่ะสามเหม็นก็
เหม็น
ก็เขาถึงรีวิว5 ดาวไง
อร่อยอ่ะ ตายแล้วต่อไปเลยค่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะหมูป่านี้ได้มาจากนราธิวาสนะคะ
อ๋อเหรอ
ต้องแบบเป็นหมูป่าแท้ บางทีเป็นหมูป่าเลี้ยงอันนี้หมูป่าจากชาวบ้านจริง ๆ ที่เราคัดมา ซึ่งหายากพอสมควร แล้วก็เราจะคัดเนื้อกำลังพอดีไม่ได้เหนียวมาก
ซึ่งหมูป่าที่แท้มันจะทำให้รสชาติมันแตกต่างจากไม่แท้ยังไงครับ
มันกรุบกว่า มันไม่ได้มันจนเกินไปแล้วเนื้อมันแน่น
ไม่อยากกินรู้เลยอ่ะ
อันนี้สาคูแท้พัทลุงค่ะ สาคูลำไยแท้
อร่อยมาก
สาคูจากต้นสาคู
จากต้นสาคูไม่ได้จากแป้งมันสำปะหลัง
แล้วก็ต่อไปค่ะคั่วกลิ้งหมู
คั่วกลิ้งหมูค่ะ อันนี้แกงคั่วหมูละมุนจะเป็นชิ้นมากกว่า แกงคั่วหมูซึ่งมันเป็นสูตรของครอบครัวเราเราก็เลยตั้งว่าเป็นแกงคั่วหมูละมุนลิ้น
แต่จะมีเหมือนแบบคลุกคลิกนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช้พริกไทยดำจะเยอะมาก ตัวนี้จะขายดีมากติด top เลยค่ะ
ให้พี่ปุ้ยบอกเลยว่าร้านอยู่ตรงไหนเวลาเขาไปถึงเนี่ยเขาจะได้ชะลอรถนิดนึงเพื่อเลี้ยวเข้าซอย
อร่อยมากอ่ะ
อยู่ตรงมีนบุรีนะคะ อยู่ระหว่างรามคำแหง 192 ถึง 194
ค่ะ
เป็นซอยส่วนบุคคลชื่อซอยประดับ ซึ่งเข้าไปก็จะมีร้านที่อยู่ขวามือเลยค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้
ค่ะแล้วสั่งเดลิเวอรี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ตอนนี้เปิด
อ๋อ
Delivery นะคะ สามารถสั่งได้ที่ Line Man นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรบินฮูดค่ะ
อ่า
ที่ต้มยำอมรินทร์